มา
1 2 3
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ เซอร์แลนด์อีกเช่นเคย แล้วก็อยู่กับคุณ
คุณผมเอง DirityGames
วัวแม่งเยอะจัด โอ้น่ารำคาญมาก
วัวแม่งโคตรรำคาญเลยไอชิบหาย อีบ้านี่เอ้ยได้แครอท
โอ้ ปะ
ทำมาทำไม
เราต้องไปหาเสบียงเพิ่ม เฮ้ย
โอเคผมขอเก็บก่อนผมจะตายแล้วอีกนิดเดียว
หิว หิว หิวมากเลย ใครพอมีอาหาร พอมีอาหารบ้างไหม
ผมมีเอ้ยเดี๋ยวผมขอจุดไฟก่อนคุณมีจุดไฟไหมอ่ะ
เอาขี้วัวจุดได้อะ
วัวมันเกะกะครับออกไปหน่อยครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะตายแล้ว
น้ำมันนิดเดียว
ผมอาหารทั้งอาหารทั้ง อันนี้ผมจะตายแล้วชิบหาย โอเคโอเคโอเค กินไอ้ยา
พอมีเนื้อแมงมุมอยู่ประทังชีวิตได้
โอ้แต่ผมจะตายเอาอ่ะมันเพิ่มเลือด
อ๋อ เนื้อแมงมุมลดเลือดหรือเปล่า ลดเลือด
เดี๋ยวไม่ไหวละต้องปลูกพืชละ เอาขี้วัวยัด อ้าวขี้วัวหมด วัวไม่มีขี้เหรอ วัวแม่งทรยศ
วัวไม่มีขี้
ทีไม่อยากได้นี่มาจังเลย
มาเยอะเชียว เกินการมาก
เราต้องไปหาอะไรมาทานแล้วครับ ไปด้านบนไหม
ต้องไปตบและคูณหน่อย
ไปด้านบนกันเฮ้ยกระต่าย
เดี๋ยวผมไปตบและคูณหน่อย
ได้เลย เดี๋ยวนะผม ทำที่จับก่อน
เอ้าหวัดดี น้องหมู
ไม่มีเว้ย กินได้ไหม
หวัดดีแม่หมู ขอแค่เดินผ่านเฉยๆนะ โอ้ ซีด ยัมมี่ ไม่ให้หรอก <laughs> เย็นหมู ว่าแต่เบอร์รี่เมื่อไหร่เจ้าจะโตนะ
โตช้าสัตว์นี่ฝนตกแล้วเนี่ยชิบหาย โอ้ยหมวกพังแล้ว โอเคเก็บมา
โอ้ย
พานี้หาเอ้ยไม่ใช่พานี้ไอ้วันนี้หาอาหารแล้วกันมา
หาอาหารอย่างเดียวเลย
แม่ง จะตายละ เฮ้ยเลือดผมเหลือ2
ไม่
เดี๋ยวกินอันนี้เพิ่มเลือดก่อนดอกไม้เนี่ย เพิ่มทีละ1ก็เอาอะ กินให้หมดเลยไป ฝนหยุดตกสักทีเถอะรำคาญ มันบังแปะ โอ้จะค่ำแล้วเหรอ
เอ้ามืดอีกแล้ว
จะมืดแล้วเหรอ
มืดเร็วจังวะ
มืดเร็วจัง
มืดอย่างเร็ว
เฮ้ยฝนหยุดตกแล้ว
หยุดตกตอนเย็นนี่แหละ สุดยอดจริงๆ
เป็นยังไงเจอเห็ดด้วยเห็ดนี่เพิ่มเลือดเห็ด อ๋อต้องขุด
ปัก ปักปัก
ถ้าขุดได้สอง
โอ้ ไม่เอาก็ได้วะ
โอเค
กินดอกไม้อะ
โอเค
โอ้ยมืดเร็วมาก
มืดคนเร็วและอาหารเนี่ยก็เร็วตามความมืดด้วย
เออ เออกินดอกไม้อย่างเดียว
เฮ้ยเจอเห็ด
ช่วงนี้นี่เจอดอกไม้กินดอกไม้อย่างเดียวเลย
โอ้เห็ดสีแดงนี่ไร้สาระมากเลย ไม่ได้ช่วยทำให้
วายต้นไม้มีแต่หน้าเดิม
อาหารเพิ่มเลย เฮ้ยเรามันมีอันนี้ด้วยนี่อะไรนะที่จับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ อ๋อ อ๋อและคูณหลับเสร็จเลย
คุณมีอันนี้
หลับเลย
ไหมอ่ะสลิงไอแมงมุมอ่ะ
ฮะ
มันเอามาทำอันนี้ได้ไม่ใช่เหรอไออะไรนะที่จับนกอ่ะ
ยาเหรอ เฮ้ยอ๋อ ไอ้ยายแมงมุมมานะ
ใช่
เออมีอยู่ ลืมทำใช่
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมขุดมามันแตกอ่ะ
ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อ้าวชิบหายแล้วโอเคเดี๋ยวกินซิก่อนเก็บไป
ไปกลับบ้านหน่อย
เอาเผื่อเอาไปทำอะไรได้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เก็บใส่กล่องไว้ก่อน งำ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 ยำยำยำ เออลุงหนวดเรานี่แบบโคตรหิว
ก็คอลัมน์ลุงหนวด
ดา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 ทำไมหัวใจมันลดเรื่อย
โอ้ชิบหายอุ้ยนี่ไอ้ขี้วัว เก็บเลย
ๆโอ้ยวัว
อ๋อ วัวกล่องวัวมันบังกล่อง
จงหลับไปซะ
โอ้โหมิดกว่าเดิมชิบหายละ บังยังโอ้ย
<laughs>
โอ้ยออกไป โอ้ยมันตีไม่ได้ ตีเดี๋ยวมีเรื่องกันเอา เออเปิดได้สักที
หามุมเอา
เก็บนี่ไว้ เก็บนี่ไว้ เก็บเชือกไว้
เอาตื่นละ
เก็บอันนี้ไว้
โอ้ยหิว
โอเคผมมีสลิงอยู่หนึ่งอันครับ
โอเคผมมีอยู่เอ้ยอยู่ไหนอะอ๋อโอเคเจอละ โอ้โหนอนยันนี้เลย
เฮ้ยมืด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 
อ่ะจุดทัน
อุ้ย เกือบไม่ทันตกใจเมื่อกี้นึกว่าลืมอะไร
อายวัวบ้า
โอ้ยวัวมันเกะกะโอ้ยมันไปไกลๆดี
ที่เราคิดผิดกันหรือเปล่าเนี่ยมาฮะ มาตั้งรกรากเนี่ย
โอ้แล้วมาอย่างใกล้วัวเลย อุ้ย
เออ เออ มันเอาไฟมันเอาไฟ ไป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 
เฮ้ยผมมีไฟอยู่ผมมีจุดอยู่โอ้ย
เออ
เดี๋ยวผมทำอาหารแป๊บนึงครับ เสียงวัวนี่ดังกว่าเสียงคนพูดอีกนะเนี่ย
ดังมาก
วัวตื่นก็ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตรุ่งเรือง
เออเฮ้ยเฮ้ย ตกใจจะไปตบวัว
โอ้ย
โอ้ยตบ โอ้ตบวัวทีนี้ตาย อ่ะเอาอันนี้ไปใยแมงมุม ดอกมาให้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะจูเลียนเหรอจูเลียน
แล้วผมดอกใยแมงมุมให้ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยทุเรียนกินแม่ง